โคนิจิวะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUZU ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดู skin ใหม่ของ ป้าอิลูเมียกันนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาจะบิดหรือเปล่านะครับคือ มัน บางทีก็ late มากครับกว่าจะเข้าเซิร์ฟเรามานะ ก็นี่ครับถ้าเปิดตัวก็ประมาณนี้ โมเดลก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย จากป้ากลายเป็นเจ๊เลย อ่ะ แสงระยิบระยับประมาณนี้ครับ แต่ก่อนที่จะเข้ารับชมเอฟเฟกต์นี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้คนละไลค์นะครับผม มาครับทุกคน นี่ก็จะเป็นท่าเดินนี่ครับ ป้าแกก็จะเลิกเดินแบบสับๆแล้วนะ ก็จะเป็นการลอยแทนนะ skin นี้ ประมาณนี้ครับ โมเดลในเกมก็ถือว่าสวยนะ เดี๋ยวเรามาดูการตีธรรมดานี่ครับ นี่ครับก็จะปล่อยเป็น เอ่อ ไข่ปลาแซลมอนออกไปเนี่ยครับ แล้วก็จะไปแตกอยู่ตรงหน้า ก็ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ น่าจะราคาไม่แพงมาก แต่ว่าพอตีใส่แบบฮีโร่แล้วก็มองแทบไม่เห็นเลยนะเอฟเฟกต์ เล็กไปนิดนึง นี่ครับ skill หนึ่ง ก็จะเป็นไข่ปลาแซลมอนแบบว่าใหญ่กว่าเดิมนะครับ อุ๊ย พอระเบิดแล้วเหมือนมี เอ่อ จิ้งเหลนออกมาด้วยสองตัวนะ เป็นจิ้งเหลนขาวกับจิ้งเหลนดำนะครับ อ๋อ นี่ก็จะเป็นไข่ปลาแซลมอนขนาดใหญ่สุดนะครับ นี่สะบัดจิ้งเหลนครับ skill สอง skin นี้ก็ เหมือนจะเป็นเน้นจิ้งเหลนขาวกับดำเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลย เราก็จะมีสามไซส์ไข่ปลาแซลมอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ulti ครับ ส่งปลาแซลมอนลงหัวเขานะ ก็ น่าจะไม่บังจอหรือเปล่า ไม่บังนะผมว่า skin ของ ไอจักรวาลมันน่าจะบังจอกว่านะครับ เอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยเลย ครับ สวยอยู่นะครับ นี่ ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยป่วนเขาเท่ากับ skin ไอจักรวาลเท่าไหร่ถ้า warp มีหรือเปล่า นี่ครับถ้า warp ก็จะเรียกน้องจิ้งเหลนทั้งสองตัว มาวนๆรอบๆเราครับ ก็ ไม่ได้ ว้าว ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดู skin ของป้าแกดีกว่า รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นี่ skin แกจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ แต่ โอ้โหวันนี้ skin ลูกเมียน้อยหรือเปล่าครับทำไมแบบ มันง้องแง้งจังเลย แต่ว่า ดูรวมๆแล้วก็ยังขาวอยู่นี่ครับ นี่ ก็ไม่ได้เวอร์เหมือน skin เมื่อกี้นะ น่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับทรงนี้ ถ้าเปิดตัวก็ยังไม่เปลี่ยนพื้นหลังเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์กันนะครับ กดไลค์ด้วย กดติดตามให้กันด้วยนะครับ มาครับเรามากันแบบไวๆเลยนะครับ การเดินก็จะเป็นการเดินแบบเดิมเลยนะครับ ก็คือแบบเดินสับๆนะครับ นี่ก็จะเป็นการตีธรรมดานะก็ อาจจะไม่ใช่ไข่ปลาแซลมอนแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการปล่อยดอกบัว ดอกบัวสี่เหล่า นี่ก็ดอกบัวไซส์ใหญ่ครับ แหม การตีธรรมดาก็น่าจะเป็นดอกบัวแบบว่า แบบมาเป็นเมล็ดนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นการกางดอกบัว skill สองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ skill skin เอฟเฟกต์มันก็จะซ้ำๆกันอย่างนี้นะครับ นี่เลย ulti ก็เป็นการปาดอกบัวลงหัวเขาไปนี่ครับ ประมาณนี้ น่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับทรงนี้เนี่ย ใช่ไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะ อ่ะก็ราคาก็น่าจะเบาลงนะครับ ไม่น่าจะแบบ เกินหกเจ็ดร้อยนะครับทรงนี้ skin เมื่อกี้ผมให้ประมาณพันหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าจะเข้ามาตอนไหนนั้นก็อีกทีหนึ่งนะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะเป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับ บ๊ายบาย ผมขอแนะนำร้านฟูยูช็อปบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุ้มที่สุดในประเทศไทย สะดวกสบายและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเติม อาร์ วี ที่ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี และมีอีกหลากหลายเกมให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็น Identity V Honkai Star Rail หรือ Genshin Impact และเมื่อบอกกับทางร้านว่ามาจากช่อง HYUZU นั้น ทุกคนจะมีสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นรับคูปองและส่วนลดต่างๆในทุกๆการเติม หนึ่งร้อย บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ